ซีรีส์บุกอาถรรพ์ปราสาทขอม ตอนที่สอง พิมาย สะพานนาคราช และตำนานรักอมตะที่ยังวนเวียน เปิดความลับ ปราสาทหินพิมาย มหานครที่ใหญ่ที่สุดในไทย คุณจะทำยังไง ถ้ากำลังถ่ายรูปสวยๆ ในปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในไทย แต่กล้องกลับค้าง หรือรู้สึกเหมือนมีใครบางคนในชุดโบราณ จ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลา ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทหินพิมายครับ ที่นี่คือต้นแบบของนครวัดในกัมพูชาครับ ไฮไลท์คือสะพานนาคราช หน้าทางเข้าที่เชื่อว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ เคล็ดลับคือถ้าเดินขึ้นสะพานนี้ต้องสำรวมสุดๆ เพราะทวยเทพและพญานาคเฝ้าดูคุณอยู่ ใครทำกิริยาไม่ดีมักจะเจอเหตุการณ์แปลกๆทันที แถมยังมีตำนานรักโศกนาฏกรรมของท้าวปาจิตและนางอรพิม ที่ชาวบ้านเล่าว่าวิญญาณของทั้งคู่ยังคงวนเวียนเฝ้าปราสาทแห่งนี้มานับพันปี บางคืน คนแถวนั้นจะได้เห็นเงาชายหญิง เดินอยู่บนกำแพงหิน เป็นความรักที่ความตายก็พรากพวกเขาไปไม่ได้ ยิ่งใหญ่แต่ก็น่าเกรงขาม ใครเคยไปพิมายแล้วเจอเรื่องลี้ลับบ้าง คอมเมนต์แชร์กับ BugPig หน่อย ตอนหน้าไปบุกเมืองหน้าด่านที่ดุที่สุดในภาคตะวันตก